สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Zap Social กับข่าวที่มีการกดแชร์ และก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้ กับผม Nisit Ketkaew นะครับ หนึ่งเรื่องราวที่กลายเป็นประเด็นบนโลกโซเชียลมีเดียอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ต้องขอย้อนกลับไปครับในช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งกรณีของการรื้อตลาดสะพานเหล็กนั่นเองนะครับ แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนั้นนะครับ ก็มีหนึ่งคลิปที่เกิดขึ้นกับกรณีของพ่อค้าตลาดสะพานเหล็กนั้นนะครับ ก็ได้มีการปะทะคารมครับกับผู้อำนวยการเขตพระนครนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวดังกล่าวก็ได้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียลมีเดียด้วย ซึ่งเรื่องราวและรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ดูบัตรประชาชนหน่อยดิ
อ้าวพี่ขู่บอกครับพี่
ไม่ดูผมขอดูคุณให้คุณให้ผมดูป่ะ
ผมจะเดิน ผมไม่ให้ดูครับผม
ไม่ดูแล้วโอเคแค่นั้นแหละเดี๋ยวก็เจอกัน
ครับ ครับผม
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา หนึ่งเรื่องราวที่ถูกวิจารณ์อย่างหนัก ภายหลังจากเหตุการณ์ที่เข้าไปรื้อตลาดสะพานเหล็ก เมื่อทางเจ้าหน้าที่เทศกิจได้เข้าไปทำการตัดไฟ ก็ได้เกิดการปะทะอารมณ์เกิดขึ้น ซึ่งเรื่องราวต่างๆ ถูกโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่า สี่สิบห้า Bike Shop ซึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอที่มีความยาว หนึ่งนาที สี่สิบสาม วินาที เป็นภาพการปฏิบัติหน้าที่ของนายสมชัยไตรพิทยากุล หัวหน้าเจ้าหน้าที่ผู้อำนวยการเขตพระนครพร้อมกับเจ้าหน้าที่เทศกิจกรุงเทพมหานคร ซึ่งกำลังดำเนินการถอดมิเตอร์ เพื่อเข้ารื้อถอนย่านสะพานเหล็กและสะพานหัน เพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งปลูกสร้าง ที่เขาก่อสร้างรุกล้ำพื้นที่คลองโอ่งอ่าง แขวงจักรวรรดิเขตสัมพันธวงศ์ และแขวงบูรพาภิรมย์เขตพระนคร โดยการสนทนาระหว่างผู้บันทึกคลิป ซึ่งมีน้ำเสียงคล้ายกับวัยรุ่น กับผู้อำนวยการเขตพระนครและเทศกิจ ซึ่งภายในคลิปที่มีความยาวกว่าหนึ่งนาทีจะเห็นได้ว่าชายผู้เป็นเจ้าของคลิปได้ตำหนิวุฒิภาวะของผู้อำนวยการเขตพระนครที่มีปากเสียงกับตนโดยอ้างว่าตนอยู่สะพานเหล็กมากว่า สามสิบ ปี ไม่เคยเห็นผู้อำนวยการเขตนายนี้ได้ลงพื้นที่เพื่อดูความเป็นอยู่ของชาวบ้านแม้แต่ครั้งเดียว แต่ภายหลังจากที่เจ้าของคลิปกล่าวจบ ผู้อำนวยการเขตพระนครนายนี้ได้กล่าวกลับในทันทีว่าและเป็นบุญไหมที่ได้เห็น ซึ่งผู้บันทึกคลิปจึงได้ตอบกลับด้วยความไม่พอใจ ผมว่าเป็นบุญเท้าพี่มากกว่าที่ได้มาเดินโดยก่อนที่ผู้อำนวยการเขตพระนครจะหันกลับมาพูดว่าปากดีนะ พร้อมกับระบุต่ออีกว่าปากดีเดี๋ยววันหลังจะไปเยี่ยม
ทำอะไรครับพี่ คอมพิวเตอร์ครับ อืม โอ้เพิ่งเห็นพี่มาเดินนะเนี่ยผมไม่เคยเห็นพี่เลยนะครับพี่ผอเขตปะครับ ผมอยู่มาสามสิบปีเนี่ยเพิ่งเคยเห็นพี่มาเดินนะครับ
เป็นบุญมาก
ครับไม่เป็นบุญหรอกครับพี่ พี่มาเดินเนี่ยพี่เป็นบุญตีนที่พี่ได้มาเดินที่นี่แล้ว
ปากดี
ผมถ่ายอยู่แล้วครับพี่
น้องเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปกับน้องก่อน
ไม่ต้องถ่ายหรอกครับพี่ผมพี่ถ่ายรูปผมเยอะแล้ว
ปากดีหรือว่าเราจะไปเยี่ยม
นี่ครับพี่ มีคลิปอยู่พี่ อ่า ผมไม่เคยเห็นผอเขตเลยนะครับ
น้องชื่ออะไร
ครับพี่
ชื่ออะไร
ก็พี่รู้จักผมอยู่แล้ว
ชื่ออะไร
ไม่พี่ไม่ต้องถามหรอกครับ
ผมชื่อวสันต์บุญบุญไวพี่ชื่ออะไร
ชื่อวสันต์นะครับพี่ ผมอะครับผมชื่อโน้ตครับพี่
เออ ชื่อโน้ตนะชื่อจริงชื่ออะไร
ครับ ชื่อจริงพี่ไม่ต้องรู้หรอกครับ
ดูบัตรประชาชนหน่อยดิ
อ้าวพี่ขู่ผมครับพี่
ไม่ดูผมขอดูคุณให้คุณคุณให้ผมดูป่ะ
ผมจะเดิน ผมไม่ให้ดูครับผม
ไม่ดูแล้วโอเคแค่นั้นแหละเดี๋ยวก็เจอกันไอ้น้องไอ้น้องโน้ตอย่าปากดี
ครับ ครับผม โอ้
เจอกันมึงเจอกูแน่
พูดอะไรก็ไม่ได้เนี่ยประชาชน
ได้พูดจะการเกินไป
ตายแล้ว อะไรนะพี่
เกินไปเดี๋ยวก็โดยปรับทัศนคติจะรู้สึก
เฮ้ย ไม่ใช่อ่ะพี่
ก็ดูให้ดูว่าผมทำได้เปล่า ผมไม่เคยพูดกับใครอย่างนี้อยู่แล้ว
เอ้า ผมพูดพี่ไม่ดีตรงไหนนะ
ผมไม่รู้แหละเดี๋ยวเจอกันที่นู่นแล้วกันผมไม่อยากคุยคุณละ
อ้าว
อย่าเก่งให้มาก
ยังไงเนี่ย
อย่าเก่งไอ้โน้ตอย่าเก่งขอร้อง
งงเลย อยากรู้จัง
ก็อยากรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวเจอกัน
ครับท่านผู้ชมครับจากเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแน่นอนว่าก็ได้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งเราจะได้ไปติดตามกันต่อนะครับในแง่มุมความคิดที่แตกต่างกันของเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นจะมีความคิดเห็นกันเป็นอย่างไรนั่นเองซึ่งไปติดตามกันต่อได้นะครับในช่วงของรายการเกาะติดประเด็นร้อนครับและช่วงนี้นั้นหมดเวลาลงแล้วพบกับผม Nisit Ketkaew ได้ใหม่ในครั้งต่อไปกับข่าวที่มีการกดแชร์และก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้ในรายการ Zap Social สวัสดีครับ